สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเลขติดบนมา หนึ่งถึงสอง ตัวของอัชวโรจน์ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ ศูนย์ สอง สาม หก แปด นะครับ ศูนย์ สอง สาม หก แปด วันที่ก็อยู่ในส่วนด้านบนทุกท่าน หนึ่งทับสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อมาครับยังอยู่กันที่แนวทางของอัชวโรจน์ใบนี้เป็นสูตรคำนวณเด่นสอนอบนเลขเด่นสองตัว งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์ผมไม่ได้ลงให้นะครับ อาจารย์คำนวณได้หกกับเจ็ดก็มีเลขหกเข้าหลักสิบ งวดใหม่คำนวณได้ตัวเดิมทุกท่านก็คือหกกับเจ็ดนะครับหกกับเจ็ด ตามนี้นะครับใครชอบก็แคปหน้าจอไปครับไม่ชอบใจก็ผ่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางบนตัวเดียว รูปแบบนี้ของเจ๊ไลไลพัทยางวดที่ผ่านมาได้เลขสามนะครับหลุดไปทุกท่าน หวยออกหกหกสองสถิติแปดงวดหลังสุดก็ตามที่เห็นเลยนะครับมีเข้ามีหลุด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้ายนะครับได้เลขศูนย์ทุกท่านงวดใหม่ ตามนี้นะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งตุลาหกเจ็ด สูตรคำนวณบนตัวเดียวได้เลขศูนย์ ต่อมาจะเป็นแนวทางมาครบบนของแอดกลมเกตนุช งวดที่ผ่านมามาไม่ครบนะครับขาดเลขสองทุกท่าน แนวทางของอาจารย์มีเลขหกนะครับ หวยออกหกหกสอง สามงวดหลังสุดนะครับ ก็มีเข้ามีหลุดทุกท่าน ประมาณนี้เลยนะครับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย หนึ่งทับสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ ศูนย์ สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า ทุกท่าน ศูนย์ สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า แนวทางมาครบบน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นสิบหน่วยล่างเลขเด่นสี่ตัวของอาจารย์ งวดที่ผ่านมามีเลขเจ็ดนะครับเจ็ดก็เข้าหลักหน่วย หวยออกสามเจ็ดงวดก่อนหน้านั้นก็เข้านะครับ สูตรของแอดกลมงวดก่อนมีเลขสี่นะครับ งวดที่ออกเก้าสี่ทุกท่าน สองงวดหลังสุดเข้างวดใหม่ใบฝั่งทางขวา อาจารย์คำนวณได้สี่หกเจ็ดแปดทุกท่านสี่หกเจ็ดแปด แนวทางเด่นสิบหน่วยล่างนะครับเลขเด่นสี่ตัวของแอดกลม ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสามตัวสูตรนี้ของอาจารย์ธนพัฒน์ งวดที่ผ่านมาผมลงให้เป็นงวดที่สาม แนวทางของอาจารย์คำนวณได้สี่แปดสองก็มีเลขสองนะครับที่เข้า งวดก่อนหน้านั้นมีเลขศูนย์นะครับเข้าหลักสิบ งวดที่ออกหกศูนย์หก ถัดไปอีกงวดแนวทางของอาจารย์มีเลขเจ็ดเข้าหลักหน่วยงวดที่ออกแปดหกเจ็ด สามงวดหลังสุดเข้าทุกท่านงวดใหม่ใบฝั่งทางขวา อาจารย์คำนวณได้เจ็ดหนึ่งห้านะครับสูตรนี้ ตามนี้นะครับแนวทางเด่นบนเลขเด่นสามตัว ของอาจารย์ธนพัฒน์ งวดใหม่ได้เจ็ดหนึ่งห้า มีสองสูตรนะครับ สูตรนี้งวดก่อนก็เข้านะครับอาจารย์คำนวณได้แปดเก้าสองก็มีสองเข้าหน่วย สามงวดหลังสุดนี้เข้าทั้งหมดเหมือนกันนะครับ งวดใหม่สูตรนี้ของอาจารย์ได้หนึ่งสองห้าทุกท่านหนึ่งสองห้า ไปเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ แนวทางของอาจารย์ธนพัฒน์ใครชอบก็แคปหน้าจอไป ไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่านนะครับเด่นบนสองสูตร ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดคนโคราชและไก่ชนนะครับเป็นสูตร วิ่งบนล่างเลขวิ่งสองตัวรูปภาพเด็กปั่นจักรยาน งวดที่ผ่านมาอาจารย์คำนวณได้สามกับแปดนะครับ ก็มีเลขสามลงไปล่างหวยออก หกหกสองสามเจ็ด งวดใหม่อาจารย์ใจะดีให้มาแล้วนะครับอยู่ด้านล่าง คำนวณได้เจ็ดกับศูนย์นะครับเจ็ดกับศูนย์ ตามนี้ครับใครตามสูตรนี้ของอาจารย์แคปหน้าจอให้ไว สูตรวิ่งบนล่างนะครับเด็กปั่นจักรยาน อีกสูตรหนึ่งของอาจารย์ก็จะเป็นสูตรสองตัวมาตัวนะครับ สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนได้สามกับแปดทุกท่านก็มีเลขสามลงไปล่าง งวดใหม่ได้หกกับหนึ่งนะครับสูตรนี้หกกับหนึ่ง ตามนี้ครับสูตรสองตัวมาตัวเก่งได้หมดเลยทุกท่าน อีกหนึ่งสูตรคำนวณของแอดคนโคราช ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสี่ตัวของแอดชนะพลรูปแบบนี้ งวดที่ผ่านมามาสองตัวนะครับ มีสองกับหกทุกท่านก็มาครบบนนะครับหวยออกหกหกสองสามเจ็ด สี่งวดหลังสุดเข้าสามหลุดไปหนึ่งทุกท่านกลับมาเดินต่อนะครับหลังจากงวดก่อนนั้นนั้นหลุดไป งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วทุกท่านก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจารย์คำนวณได้แปดเก้าศูนย์สองนะครับแปดเก้าศูนย์สอง เด่นบนเลขเด่นสี่ตัวนะครับ แนวทางของแอดชนะพล ถัดมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางเด่นครบบนของแอดใบนาด งวดที่ผ่านมามาไม่ครบนะครับขาดเลขสองไปมีแต่เลขหกนะครับหวยออกหกหกสอง งวดใหม่อาจารย์จะดีให้มาแล้วนะครับใบฝั่งทางขวา คำนวณได้หนึ่งสองสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทุกท่าน หนึ่งสองสี่ห้า เจ็ดแปดเก้าศูนย์ใครถามหามาแล้วนะครับ สถิติห้างวดหลังสุดก็แคปหน้าจอใบนี้ไปได้เรียงดูได้เพิ่มเติม ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ วันที่อยู่ด้านล่างหนึ่งทับสิบทับหกเจ็ด แนวทางของอาจารย์ตัวดับก็คือสามกับหกนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางครบสามตัวบนของแอดเก้นะครับงวดที่ผ่านมาอาจารย์ลงให้งวดแรกทุกท่านสูตรใหม่ ก็มาครบอยู่นะครับมีหกกับสอง งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับสูตรคำนวณของอาจารย์ได้หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์สามสี่สองนะครับ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์สามสี่สอง แนวทางครบสามตัวบนนะครับของแอดเก้ ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทาง ของแอดกิมเคยนะครับแอดกิมเคยรูปแบบนี้งวดก่อนผมก็ลงให้แนวทางเด่นบนของอาจารย์ที่คำนวณได้ก็คือสองกับแปดนะครับ ก็มีเลขสองทุกท่านที่เข้าแต่ว่าอาจารย์นั้นเน้นไปที่เลขแปดนะครับก็เลยหลุดไปนะครับสองตัวของอาจารย์ งวดใหม่ให้มาแล้วนะครับอยู่ด้านล่าง สูตรคำนวณเลขเด่นได้สองกับสามนะครับตัวเด่นก็เห็นจะเป็นเลขสอง คำนวณเลขดับได้ห้านะครับ แล้วก็ชุดสองตัวมีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สองหกแล้วก็สองเก้านะครับ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สองหกแล้วก็สองเก้า แนวทางของแอดกิมเคย แคปหน้าจอเอานะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นแนวทางรูปแบบนี้ทุกท่านผมรวมมาให้เลยนะครับ ก็จะเป็นแนวทางครบบนของอาจารย์ทุกท่านใบด้านบนฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด เก้านะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด เก้า แล้วก็แนวทางคู่โต๊ดของอาจารย์ได้สี่กับศูนย์นะครับวางไว้ที่ตำแหน่งคู่ทาง แล้วก็ล่างฝั่งซ้ายเป็นแนวทางชุดเต็มล่างนะครับสิบชุด แล้วก็ล่างฝั่งขวานะครับเป็นข้อมูลชุดตัดนะครับมีเจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง แปดเจ็ด อาจารย์บอกว่าอาจเป็นที่เจ็ดหนึ่งกับแปดหนึ่งหนักๆนะครับชอบเจ็ดหนึ่ง สำหรับแนวทางงวดก่อนของอาจารย์นะครับล่างชุดตัดคือใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้ แนวทางของอาจารย์มีเจ็ดสามนะครับก็เข้าเป็นตัวกลับทุกท่านหวยออกสามเจ็ด งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ แนวทางของแอดกิมเคยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของอาจารย์นะครับแบบนี้เป็นข้อมูลล่างงวดที่ผ่านมาอาจารย์ให้มาจริงแต่ว่าผมไม่ได้ลงให้ เลขเด่นที่คำนวณได้ก็คือเลขสามตัวเดียวนะครับ ชุดจับคู่ของอาจารย์ก็มีสามเจ็ดทุกท่านเป็นข้อมูลตำไทย งวดใหม่ขึ้นหน้ากระดาษใหม่นะครับใบฝั่งทางขวา สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขเจ็ดทุกท่าน เลขชุดที่ให้มาเป็นแนวทางเบื้องต้น ก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามแล้วก็สองเก้า อีกสูตรคำนวณของแอดกิมเคย มาต่อกันที่แนวทางหลักร้อยนะจ๊ะของแอดคนบนฟ้าพารวยงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ไม่มีเลขหกครับ งวดใหม่ได้สองเก้าสามเจ็ดห้าหกแปดหนึ่งทุกท่าน สองเก้าสามเจ็ดห้าหกแปดหนึ่ง สี่งวดหลังสุดหลุดหนึ่งเข้าสาม จัดไปครับวันที่ก็อยู่ในส่วนตรงนี้ หลักร้อยนะจ๊ะ ต่อมาจะเป็นแนวทางสิบหน่วยบนสูตรสองของแอดมิด งวดที่ผ่านมาสูตรสองของอาจารย์ผมไม่ได้ลงให้นะครับ คำนวณแล้วมีเลขหกเข้าหลักสิบนะครับ งวดใหม่ไปฝั่งทางขวาหนึ่งตุลาคม สูตรสองของอาจารย์คำนวณได้สาม สี่ ห้า หกนะครับได้เลขเด่นตัวเดิม ตามนี้นะครับแนวทางของแอดมิด สอนบนสูตรสอง ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ